การนับปีของ RMF นับยังไงกันแน่ ใครที่ลงทุนใน RMF อยู่ หรือว่าต้องการเก็บเงินเพื่อการเกษียณ รวมทั้งได้ผลประโยชน์ทางด้านภาษีร่วมด้วยเนี่ย แต่ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไขเงื่อนไขต่างๆของ RMF โดยเฉพาะเงื่อนไขการถือครอง มาติดตามคลิปนี้กันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นขอฝากช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุน โดยเฉพาะในกองทุนรวมและก็หุ้นแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยก็สงสัยเรื่องเงื่อนไขของการถือครอง RMF ที่ว่าต้องถือครองจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี และต้องลงทุนอย่างน้อยมา ห้า ปี ซึ่งการนับเนี่ยจะเป็นการนับแบบวันชนวัน ปีชนปี ถึงจะขายได้แบบไม่ผิดเงื่อนไข ไอการนับปีที่ว่าเนี่ยมันนับยังไงกัน ก่อนอื่นเนี่ยมาทวนเรื่องของเงื่อนไขของ RMF กันก่อนนะคะ เงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีจาก RMF เนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม เนี่ยมีการปรับเพิ่มให้เราสามารถซื้อ RMF เนี่ยได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเพดานที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ และเมื่อรวมกับกลุ่มการออมเงินเพื่อการเกษียณทั้งหมด ซึ่งได้แก่ประกันบำนาญ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ พี วี ดี กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข กองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน กอช แล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยยังต้องนำมารวมกับ เอส เอส เอฟ หรือ Super Saving Fund หรือกองทุนรวมเพื่อการออม แล้วเพดานทั้งหมดในนี้ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ เรื่องความยืดหยุ่นของการลงทุนเนี่ยก็คือ RMF เนี่ยกำหนดว่าจะต้องมีการซื้อลงทุนทุกปีนะคะ เว้นได้ไม่เกิน หนึ่ง ปีติดต่อกัน โดยเมื่อก่อนเนี่ยมีกำหนดการซื้อขั้นต่ำไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ไปเนี่ยก็ไม่มีกำหนดการซื้อขั้นต่ำเพียงแต่ยังต้องลงทุนต่อเนื่องกันทุกปีนะคะ ขาดได้ไม่เกิน หนึ่ง ปีติดต่อกัน ส่วนเรื่องระยะเวลาการถือครองประเด็นนี้หลายคนสงสัยนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ว่าเงื่อนไขการถือครองเนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ ซึ่งประเด็นนี้เงื่อนไขการถือครองเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เงื่อนไขการถือครองของ RMF เนี่ยกำหนดไว้ว่าต้องถืออย่างน้อย ห้า ปี และจะนับเฉพาะปีที่ลงทุนเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ถึงจะขายได้แบบไม่ผิดเงื่อนไขนะคะ และสามารถขายคืนได้ทั้งหมดทุกก้อนที่ซื้อมาเลย มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างเนี่ยเป็นมานะ มานะเนี่ยจะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสอง โดยมานะเนี่ยได้เริ่มลงทุนกับ RMF เนี่ยครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ลงทุนต่อเนื่องมาทุกปีในปี ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง และ หกสอง มานะเนี่ยจะสามารถขายคืนหน่วยลงทุนทั้งหมดของ RMF ทุกกองที่ซื้อมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปี หกสอง เนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสอง เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าถือครบ ห้า ปี โดยการนับวันที่เริ่มซื้อหน่วยลงทุนวันแรกก็คือ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นหลักนะคะ และอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปี โดยกฎหมายเนี่ยจะถือ RMF ทั้งหมดทั้งชุดนี้ค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด จนถึงปี สองห้าหกสอง เนี่ยถือต่อเนื่องกันมาครบ ห้า ปีแล้วนั่นเอง โดยการนับเนี่ยจะถือการลงทุนครั้งแรกเป็นสำคัญนะคะ เพื่อใช้ในการนับสำหรับการครบเงื่อนไขเพื่อขายคืน แล้วถ้ามานะเนี่ยหรือเราอายุครบ ห้าสิบห้า ปีแล้ว แต่ว่ายังทำงานมีรายได้อยู่ จะลงทุน RMF ต่อได้ไหม เช่นเมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ มานะเนี่ยจะครบอายุ ห้าสิบห้า ปีเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสอง แต่ว่าก็ยังทำงานอยู่ มีแผนไว้ว่าจะเกษียณตอนอายุสัก หกสิบ ปี มานะเนี่ยก็ยังสามารถลงทุนต่อใน RMF เพื่อนำมาลดหย่อนภาษีต่อได้นะคะ แล้วแบบนี้ถ้ามานะครบ ห้าสิบห้า ปี และถือครบ ห้า ปีที่เข้าเงื่อนไขแล้ว ตั้งแต่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสอง มานะอยากจะขายคืนตอนไหนก็ได้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ และมานะเนี่ยจะเลือกขายทั้งหมด หรือจะขายบางส่วนก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการขาย RMF ไม่ว่าจะบางส่วนหรือทั้งหมด การนับปีจะสิ้นสุดลง และถ้ามานะจะลงทุน RMF ต่อเพื่อนำมาลดหย่อนภาษี การนับปีที่ว่าเนี่ยต้องถือไปอีก ห้า ปี ซึ่งก็คือจะต้องถูกเริ่มนับใหม่นั่นเอง มาดูตัวอย่างกันค่ะ จากตัวอย่างเดิมนะคะ ตัวอย่างมานะ ตัวอย่างเดิม ก็คือมานะเนี่ยจะครบ ห้าสิบห้า ปีในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสอง โดยมานะเนี่ยเริ่มลงทุน RMF ครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด ได้ลงทุนต่อเนื่องมาทุกปีค่ะ ในปี ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง และ หกสอง ถ้ามานะมีการขายคืนหน่วยลงทุนของ RMF บางส่วน คืออยากจะขายคืนเพื่อนำเงินมาใช้นะคะ ก็คือขายคืนบางส่วน ขายคืนของปี ห้าเจ็ด ที่ซื้อมาของปี ห้าเจ็ด ห้าแปด และ ห้าเก้า ขายไปเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกสาม ซึ่งก็จะเห็นว่ามานะสามารถทำได้นะคะ เพราะว่ามานะเนี่ยมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และถือครองมาไม่น้อยกว่า ห้า ปีแล้ว พอปี สองห้าหกสาม เนี่ย มานะยังมีรายได้อยู่ และอยากจะลดหย่อนภาษีด้วย RMF แล้วก็เริ่มซื้อ RMF เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสาม การนับปีของ RMF ตรงนี้จะถูกเริ่มนับใหม่นะคะ โดยเริ่มนับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสาม พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการขาย RMF ไม่ว่าจะบางส่วนหรือทั้งหมด การนับปีของเดิมจะสิ้นสุดลง และถ้ามานะเนี่ยอยากจะลงทุน RMF ต่อเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ และการนับ ห้า ปีเนี่ยจะนับจากวันที่ซื้อ RMF ใหม่นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายังต้องใช้การลดหย่อนภาษีจาก RMF อยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งขายคืน RMF ค่อยเก็บไว้ขายตอนที่คิดว่าจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจาก RMF แล้วก็น่าจะดีกว่า การวางแผนเกษียณและได้ประหยัดภาษีกับกอง RMF เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ ฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะ ทางเพจเนี่ยก็มีคอร์สออนไลน์ที่ทำร่วมกับ Skillane นะคะ ชื่อ iInvestor สามารถเข้าไปหาในเว็บไซต์ของ Skillane ได้นะคะ ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้เนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับการคัดเลือกหุ้น การอ่านงบการเงิน การอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ไปจนถึงการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยตัวเองนะคะ เมื่อเรียนจบเนี่ยก็จะสามารถคัดเลือกหุ้นและประเมินมูลค่าหุ้นได้ด้วยตนเอง ฝากผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ